เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของ พีเคปิยวัฒน์นะคะที่ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของ พีเคเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ในรายการคนล้มลุกของทางด้านอั๋นภูวนาถนะคะมีช่วงหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่พูดถึงความผิดพลาดในอดีตที่กลับไปแก้ไขไม่ได้นั่นเองจนงานนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าทัวร์ลงจากชาวเน็ตนะคะจนทำเอาแฟนสาวอย่างมีเรียนค่ะคุณผู้ชมได้มีการออกมาปกป้องเลยทีเดียวค่ะซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเพจดังนะคะอย่างเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด วี หนึ่ง ได้มีการออกมาโพสต์เรื่องราวค่ะที่ทางด้านของ ดีเจพีเคปิยวัฒน์นะคะได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวนั่นเองค่ะโดยมีข้อความที่โพสต์เอาไว้นะคะว่าคืนก่อนนี้เนี่ย พีเคได้ให้สัมภาษณ์ในรายการคนล้มลุกของพี่อั๋นภูวนาถนะคะที่มีช่วงหนึ่งพูดถึงความผิดพลาดในอดีตที่กลับไปแก้ไขไม่ได้ทีนี้เนี่ยก็เลยมีทัวร์จากชาวเน็ตลงซ้ำจนมีเรียนแฟนสาวคนล่าสุดนะคะต้องออกมาปกป้องไง พีเคก็เลยออกมาชี้แจงมั่งนะคะ พีเคเนี่ยก็บอกค่ะว่าผมและอดีตภรรยาตัดสินใจแยกทางกันด้วยความสมัครใจแม้จะมีช่วงเวลาที่ความเข้าใจไม่ตรงกันแต่เราเนี่ยก็เลือกพูดคุยเพื่อหาทางออกที่ทุกฝ่ายสบายใจนะคะวันนี้เนี่ยผมยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันดีและจบกันด้วยดีแล้วไม่มีความค้างคาใจต่อกันขอความกรุณาให้พื้นที่กับทุกฝ่ายเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยได้เดินทางในเส้นทางของตัวเองอย่างสงบนั่นเองค่ะพร้อมกันนี้นะคะก็ได้มีการโพสต์รูปภาพข้อความของ ดีเจพีเคปิยวัฒน์นะคะที่ได้โพสต์ข้อความชี้แจงเอาไว้อีกด้วยค่ะคุณผู้ชมโดยมีข้อความนะคะว่าวันนี้เนี่ยผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับกระแสข่าวเกี่ยวกับตัวผมนะคะซึ่งผมเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมตัดสินใจนะคะว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เพราะเรื่องราวได้จบลงไปแล้วผมเนี่ยขออนุญาตใช้พื้นที่ของผมในการอธิบายทุกอย่างตามความเป็นจริงค่ะผมและอดีตภรรยาได้ตัดสินใจแยกทางกันด้วยความสมัครใจและได้พูดคุยตกลงกันอย่างดีที่สุดในแบบของเราทั้งสองคนแม้จะมีช่วงเวลาที่ความเข้าใจไม่ตรงกันแต่เราก็เลือกใช้การพูดคุยและกระบวนการที่เหมาะสมเพื่อหาทางออกที่ทุกฝ่ายสบายใจนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะพร้อมกันนี้นะคะก็ได้บอกอีกว่าวันนี้เนี่ยผมยืนยันได้ว่าทั้งสองฝ่ายได้เข้าใจกันดีแล้วและจบกันด้วยดีไม่มีความค้างคาใจต่อกันนะคะและต่างคนเนี่ยต่างเคารพการใช้ชีวิตของอีกฝ่ายค่ะผมขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงติดตามและให้กำลังใจเสมอมาและขอความกรุณาให้พื้นที่กับทุกฝ่ายเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยได้เดินหน้าไปในเส้นทางของตัวเองอย่างสงบขอบคุณจากใจครับโดยงานนี้นะคุณผู้ชมทางด้านของมีเรียเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอีกด้วยค่ะบอกว่า I'm proud of you I'm so lucky to have you นะคะโอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งมุมจากทางด้านของหนุ่มพีเคปิยวัฒน์นะคะที่ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวนั่นเองค่ะ